ขอให้ ปู่ท่านช่วยไม่เป็นไรเดี๋ยวมาแก้กันตอนจบ
พี่น็อตบอกว่าทัดอาจจะมีอะไรติดมานะทุกคนเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะทุกคนเพราะทัดปวดหลังมาก ทุกคนคะตอนนี้นะคะเราจะใช้เครื่อง motion sensor นะคะกับบรมครูนะคะทุกคน
ลองทดสอบดูนะคะว่าพลังงานระดับครูบาอาจารย์ระดับสูงเนี่ยจะปรากฏยังไง ให้คนเข้าไปช่วยกันโอเคอาจจะง่ายขึ้นแล้ว มาละเห็นไหมง่ายขึ้น้
โอ โอ้
เยอะละจะง่าย
โอ้ แต่เขามาแป๊บๆใช่ไหมฮะ
ไม่หรอกเดี๋ยวเขาพยายามจะหาช่องอยู่
อืมอ๋อตรงนี้
ถ้าหาช่องได้ก็ขึ้นเลย
อุ้ย
เนี่ยเต็ม
อุ้ยเหมือนมีหลายองค์มาก
ลอยข้างบนนะ
เยอะครับเพราะว่าพานครูไม่ใช่แค่องค์เดียว
เลยค่ะอยู่ตรงนั้น
อู้มาแล้วทุกคนโอ้เยอะ
เขาจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะแยะ
อุ้ยเยอะมากทุกคน
มาก ดูไม่ใช่คนเนี่ยนะฮะ skeleton ที่ออกมา
ครับ
เหมือนเป็นคนเล็กๆอยู่ข้างล่างเต็มเลยทุกคน
เนื่องจากว่าเขาอนุมานโครงสร้างไม่ได้แล้วเครื่องพยายามจะ detect ให้ได้โครงสร้างมนุษย์มันจึงเต้นไม่เขาสนุกนะแต่คอมพิวเตอร์มันพยายามจะ
อืม
detect โครงสร้างอยู่
อ๋อ
ดังนั้นคนบอกเอ้ยเขาสนุกเหรอบอกไม่ใช่มันเป็นลักษณะของการ detect ของเครื่องเนี่ยอันเนี้ย
ทุกคนแบบหมุนติ้วเลยแบบ
เนี่ยเต็มไปหมด
เหมือนหมุนไปหมุนมาตลอดเวลาเลยฮะ
เราอย่าไปอนุมานว่าเป็นคนนั่งทำท่าต่างๆมันเป็นลักษณะกลุ่มพลังงานครับ
อืม
พี่น้องเขาบอกว่าพอเป็นระดับนี้แล้วนะคะบรมครูเขาทิ้งกายสังขารหมดแล้วก็เลยทำให้ไม่สามารถจับเป็นรูปคนแบบเหมือนตรงอื่นได้นะคะทุกคน
คล้ายๆกับเป็นกลุ่มแสงดีกว่ากลุ่มแสงสว่างการจะทำให้มันสามารถถ่ายได้เนี่ยมันก็ต้องหาการรวมกันของเรากับเขาอะนะ
สุดยอด
สุดยอดนะคนสุดจัดนะครับผม
เพราะตรงนี้ไม่เป็นคนจริงๆนะคะ
หรือว่าถ่ายไงก็ไม่ใช่คนเหมือนเจ้าที่เจ้าที่นั่นคือเป็นตัวเป็นตนเป็นเทพ
ตรงเจ้าที่
ใช่ใช่ค่ะคนเลย
บุตรแต่อันนี้เป็นกลุ่มแสง
อ๋
อ่า
ครับ ให้เข้าใจเวลาถ่ายเราจะได้รู้ว่าอ๋อต่อไปเนี่ยจะถ่ายแบบนี้ควรจะเป็นแบบไหน
อ
วันนี้สุดยอดจริงๆนะฮะ
จริง
คือไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้ว่าคือทุกทีเราไปใช้ก็แบบอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ปกติเราจะเอากล้องเนี้ยไปส่องผีนะคะทุกคนแต่พอมาครั้งเนี้ยมาพิสูจน์ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงหรือเปล่านะคะชัดเลยทุกคนว่า
ใช่
ท่านมีอยู่จริงทุกคน
อืม
นะจะได้ตั้งมั่นในสิ่งที่คุณ
ใช่
อืม
งามความดีเพราะคุณงามความดีเนี่ยถ้าเราไม่มีความ ศรัทธาเนี่ยเราทำมันไม่ได้หรอกหากินเนี่ยมันทำงานได้เงินแต่ทำบุญเนี่ยอะไรมาการันตีแล้วว่าเราจะได้บุญแต่ถ้าเราเห็นว่ามีอยู่จริงๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีอยู่จริงๆเราจะมั่นใจมากขึ้นทำอะไรเราจะได้ไม่ต้องไปนั่งสงสัยว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า
ใช่ อืม อ่า อืม อืม เหมือนยึดเหนี่ยวได้ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยเนาะเรื่องอย่างเงี้ย
ไม่ใช่แค่พี่น็อตที่แบบขอแล้วก็จะได้มันอยู่ที่ใจด้วยตอนที่เราขอ
แน่นอนครับเพราะว่าจิตเนี่ยมันไม่ได้สื่อสารกันด้วยปากมันไม่ต้องมีภาษานะมันใช้ เจตนาดีก็คือดีเลยดังนั้นทุกอย่างเราสามารถสื่อสารเป็นสากลได้
อืม อืม
พี่น้อยใช้ธรรมในการสื่อออกไป
เป็นภาษาจิตดีกว่าภาษาเขาเรียกว่าความจริงถ้าความจริงมันมีอยู่แค่นี้พิจารณาไปมันก็ไม่ได้เกินกว่านี้หรอกครับ
อืม อืม เพราะว่าหนูอะเคยแบบว่าเอาเครื่องนี้ไปส่องพระแล้วก็ส่องศาลที่บ้านไม่เจอเลยค่ะ
เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองใส่วัตถุมงคลเนี่ยเดี๋ยวลองเอาวัตถุมงคลดูว่าพลังงานจากวัตถุมงคลเนี่ยเป็นยังไง
ว่า
อืม
หรือคนที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปวดหลังอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้
อืม
ทัดปวดหลังมากทุกคน
เดี๋ยวลองขอดูว่าทำไมถึงปวดหลังตาเรามองไม่เห็นเดี๋ยวลองดูใช้กล้องถ่ายจะเป็นยังไง
อืม
เอาแล้วทัชชี
มันเอาง่ายๆผมยังไม่ได้ถ่ายนะแต่พลังงานก็จะเป็นลักษณะเป็นกลุ่มพลังงานที่อยู่ตามโบราณเนี่ยก็คือ
่
เขาเรียกว่าครูบาอาจารย์ขี่คออยู่
อืมแต่
นะ
อืม
ไม่ใช่วิญญาณสัมภเวสีอะไร
วันนี้เรากำลังคุยในเรื่องของที่เป็นของระดับสูงดังนั้นโอ้เราลอยล้อมไปด้วยสิ่ง
อ่า
เขาไม่กล้าเข้ามาใช่ไหม
ศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
คะ
เหมือนกันแสงสว่างมา
อืม
อืมอืม
ความมืดอยู่ไม่ได้ดังนั้นสิ่งที่
อืม
อ่า
อยู่กับทัชชี่เนี่ยคือครูบาอาจารย์อยู่แล้วครับ
อ๋อ
อืมถ้า
ไม่ต้องสงสัยเลย
เออรู้สึกโล่งใจโล่งใจขึ้นเยอะเลย
อืม แล้วเหตุผลอะไรทำไมเขาถึงทำให้เรารู้สึกหนักอะคะ
เอาก็เหมือนคนทักทายกันนะไม่
อ๋อทักทาย
อืม
ทักทาย
ว่าอยู่นะ
อ๋อ
ไม่ขี่คอจะรู้ตัวไหม
อ่า
ขนาดขี่คออยู่ยังรู้ได้แค่นี้เลย
อืม
อืม
อื
เข้าใจไหมเราต้องฟังการปฏิบัติธรรมมันคือการฟังมากกว่าพูดพอเราได้ฟังเรานั่งสมาธิเราได้ยินมันจะทำให้เราสามารถสื่อสารกับโครงข่ายสากลก็ได้
ม อืม อืม
จึงทำให้การยิ่งปฏิบัติธรรมไอ้ต่อมภายในแกนของเราเองนะครับมันจะสามารถได้ยินสื่อสารสิ่งที่
อืม
ต่างมิติได้ นะจึงต้องฝึกของพวกนี้มันจึงต้องเขาเรียกว่ามันยังไงอ่ะอยู่ๆมันจะเป็นเลยไม่ได้หรอก
อ๋อ
อืม
ค่ะ
จึงทำบุญมันจึงไม่ใช่เรื่องง่ายต้อง
อืม
อืม
ค่อยๆฝึกต้องค่อยๆสั่งสมครับ
อืม
เนาะ
มาทุกคนเรา
โอเค
เดี๋ยวลองพิสูจน์ดู
มาลองดูดีกว่า
ได้ ได้ครับ
ได้ครับ
ไป
ทุกคนตอนนี้นะคะพี่น็อตกำลังส่องไปที่ทัศน์อยู่นะคะทุกคน
ขอชมบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์นะที่ดูแลปกปักรักษาคุณทัศน์นะแล้วเวลาเราจะถ่ายครูบาอาจารย์เราถ่ายแค่ครึ่งตัวบนเขาบอกเพราะว่าเราจะรู้ว่าเขาจะอยู่กลุ่มประมาณนี้ใช่ไหม
ค่ะ
งั้นเราก็ไม่ต้องถ่ายถึงข้างล่างครับ อิทัง เมคุรุปัจฉายาจริยานังโหตุสุขิตาโหตุคุรุปัจฉายาจริยา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดูแลคุณทัศน์นะขอให้ออกมานะ จะได้พิจารณา ทำร่วมกัน ขอชมบารมีหน่อยนะ ที่หนักไหล่หนักหลังอยู่นะครับ เห็นไหมยิ่งมันมีกายสังขารไม่ใช่เรื่องง่ายในการถ่าย
อืมจริง
แต่ถ้าหนักหลังสิ่งที่หนักหลังนี่ออกมาให้หน่อยมาให้เห็นหน่อยครับ มะปุเมปุมะปุเมปุมะปุเมปุแม่ธรณีเจ้าเอ๋ยอยู่แล้วหรือยังอยู่แล้วเปิดธรณีให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านมาเมตตาให้เห็นเป็นธรรมทานด้วยนะ
มาแล้วเหรอ
เอาให้ชัด
ยืนตัวแข็ง
อย่าเอาชัดๆ ถ้าคนที่ส่วนใหญ่ถ้าสวดมนต์นะพลังงานมันจะครอบ
อืม
เอาเก้าอี้ดีกว่ามันจะได้นิ่งมาละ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 
เออเหรอ
มาละมาละ
จริงปะเนี่ย
เขาพลังงานน้อยมากพลังงานน้อยไปหน่อยแต่ว่า
แต่มีใช่ไหม
มีครับมีครับมีขี่หลังทางนั้น
มีเหรอ
ใช่ฝั่งนั้น
ทางนี้เหรอ ถ้าปวดตรงนั้นเลยปะ
เออตึงปวดหมดเลยอะ
ครับ อีกนิดนึงอีกนิดนึงครับเวลาอย่างเงี้ยเราต้องพยายามส่งพลังงานให้กับเขา เวลาการส่งพวกนี้นะถ้าเป็นเทวดาอิทังสัพพเทวตานังโหตุ
คนละพลัง
สุขิตาโหนตุสัพเพเทวานะ มาละ
หนูเห็นแวบ
เริ่มเขาเริ่มจะ ดึง skeleton ไปอยู่ที่ตัวเขาละ ถ้าคนที่ภาวนาเยอะนะถ่ายคนไม่ติด
ๆหรอคะ
จะถ่ายเห็นเขาแทน อีกนิดนึงอีกนิดนึงดึงออกมา ดึงออกมา
ไม่เหมือนเขาพยายามเลยอะ
พยายามเขาพยายามอยู่ อีกนิดนึง อิทังสัพพเทวตานังโหตุสุขิตาโหตุสัพเพเทวา เนี่ยต้องสวดมนต์นะทักนะจะได้มีกำลังหน่อย ถ้าออกมาเนี่ยเขาจะได้สวดมนต์แล้วก็เปลี่ยนจิตเปลี่ยนใจมาเร็ว อีกนิดนึงฮึบ เวลาไม่มีเนี่ยหรือพลังงานน้อยเนี่ยไม่ง่ายนะ
ค่ะ
เชื่อไหมว่าเขานั่งตรงเก้าอี้เนี่ยยังถ่ายง่ายกว่าเลย เดี๋ยวพี่จะให้ดู
อืม และนี่นะคะทุกคนคือ
ครับ
วัตถุมงคลนะคะทุกคนนี่
ครับจริงแท้ก็ไม่ต้องไปสนใจนะเราเอาเรื่องของพลังงานเลยกันว่าสิ่งเหล่านี้เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะว่าท่านมาอาศัยสถิตแล้วเดี๋ยวดูว่าถ้าวางไว้แล้วพลังงานจะเป็นยังไง
อืม
โอเคขอโชคบารมีหน่อยครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดานะขึ้นมานั่งอยู่ตรงจุดที่ จัดวางไว้ให้นะครับขอโชคบารมีหน่อยนะครับ ขึ้นเลยครับ ขึ้นตรงเก้าอี้ครับ
เมื่อกี้ไปขึ้นข้างคุณยาย
ใช่ใช่ครับเขาจะคือเราต้องการให้เขาขึ้นนั่งอยู่บนเก้าอี้แต่ตอนนี้เขาหาช่องอยู่
อืม
มาแล้วนั่ง
อุ
อุ้ย้นั่งอยู่บนเก้าอี้เลยทุกคน
ย
คือตอนนี้คือเป็นรูป
พลังงาน
เป็นพลังงานบางอย่างนั่งอยู่บนเก้าอี้เลยทุกคน
ให้รู้ว่าวัตถุมงคลนะครับนี่ไม่มีตัวตนนะแต่ว่าเนื่องจากว่าเป็นพลังงานแสงสว่างเป็นเทวดาแล้วก็คงมีหลายตนนะ
อืมเลยกระจายมาก
ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งคนที่ มีปัญญาหรือว่ามีตาทิพย์ก็ลองไปพิสูจน์ดูแต่ให้เข้าใจได้ว่าวัตถุมงคลเนี่ยคือการใส่จิตที่ดีๆลงไป
อืม
แล้วก็ปลุกเสกด้วยพุทธมนต์ดังนั้นความเป็นทิพย์ความเป็นสิริมงคลเข้าไปอยู่แล้วแล้วยิ่งเป็นตัวแทนของพุทธเจ้าด้วยแปลว่าอะไรครับเขาก็ตามมาดูแลรักษาดังนั้นวัตถุมงคลเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่ดูแล้วเหมาะในการอาศัยของเขาดังนั้นการใส่วัตถุมงคลมีสิ่งเหล่านี้อาศัยอยู่นะดังนั้นจะได้เข้าใจ
อืม ค่ะ อ๋อ พี่น็อตคะแล้วอย่างนี้ไม่ว่าจะเป็นพระของหนูหรือพระของทัศน์ขึ้นได้เหมือนกันเหรอคะ
ขึ้นได้ถ้าหากตะเกียไม่มีอะไรขึ้นใช่ไหม
อื
ลองใส่แล้วถ่ายมันจะเป็นพลังงาน
ลองได้ไหม
อ๋อเหรอ
ลองได้ไหม ลองได้ไหม
ก็ได้ เพียงแต่ว่าพลังงานมีหรือเปล่าอันเนี้ยมันจะเป็นตัวพิสูจน์ตัวคุณเองว่าคุณสวดมนต์คุณแผ่เมตตาคุณมีบารมีไหม
อ๋อ ลองไหมลองไหม
เก็บไปเถอะเก็บไปเลย
ไม่เป็นไรก็
เอาเหรอไม่ลองเหรอ
เดี๋ยวให้ดูว่าอ่ะใส่ดูแล้วเป็นยังไง
โอเคค่ะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเวลาท่านอยู่ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นรัศมีที่ครอบตัวอยู่
อืม
ดังนั้นถ้ามีจริง ก็ต้องขึ้น
อืม อันนี้เป็นพระที่ใส่แต่เด็กเลยนะทุกคน
ขอชมบารมีเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่ดูแลคุณน้ำหนึ่งนะขึ้นมาเป็นลักษณะโครงพลังงานครอบเสียงถ้าเป็นลักษณะพระที่มีพลังงานสูงนะจะครอบ ตัวอยู่เลย อันนี้คือพระ ที่ไม่ค่อยเติมพลังใช่ไหม
ช่วงนี้หนูไม่ค่อยสวดมนต์ค่ะ
ใจอะ นึกด้วยขอชมบารมีขอชมบารมีขอชมบารมีอธิษฐานให้เขารู้ว่าเราตั้งใจจริงนะเราอยากดูจริงๆนะ
ขอชมบารมีขอชมบารมีขอชมบารมีหน่อยได้ไหมคะ
ฉันว่าน้ำหนึ่งแกไม่มีบารมีนะแกเนี่ย แกไม่สวดมนต์
ลองดูไหม
ก็ต่างกันใช่ไหมคะมันหนูลองก็ได้มั้ง
ลองดูไหมจะได้เข้าใจว่านี่ทำไมถึงไม่สวดมนต์
ได้ค่ะ
นะ
ลองไหมลองไหม
มาละมาละโอ้ไม่ยอมอยู่เหมือนกันไม่ยอมอยู่เหมือนกัน
เฮ้ ย อุ้ย
อะไรเหรอ
เมื่อกี้มาครับตอนที่บอกว่าจะลองให้ใส่อ่ะ
อ๋อ
คือแบบเป็นเส้นคาดตัวเลย
คล้ายๆกับเทวดาเขาก็สู้ตายอยู่
อ๋อ
ไม่ยอมให้เปลี่ยนไม่ยอมให้เปลี่ยน
โอ้โห ขอชมบารมีอีกทีหนึ่งอ่ะขอให้โอกาสอีกทีหนึ่ง ครูบาอาจารย์มาละมาละ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะมาละมาละโอ้มี
ผมมาเป็นเส้นเลย
อันนี้เขาเรียกว่าพลังงานที่ครอบถ้าอนุมานก็คือเป็นพลังงานที่ครอบคุณน้ำหนึ่งอยู่ตรงนี้
อืม
มีครูบาอาจารย์มีของ
จริงเหรอทัศ
ยอด
จริงเหรอทัศ
เอามาขอลองอีกรอบนึง ผมยอมไม่ได้
แสดงว่า พระที่ฟ้าให้มา
เราสื่อสารกันได้จิตใช้จิตสื่อสาร
อืมป้าหนูเชื่อป้าแล้ว
ไม่ยอมไม่ยอม เดี๋ยว
ป้าบอกอันเนี้ยดีสุดแล้วป้าบอกหนู
ขอนั่งอีกรอบนึง
ไปดูเอง ไม่ยอมนะเมื่อกี้ พอจะใส่เดี๋ยวก่อน กูยังไม่สนิท ขอจูนก่อน
นี่
แหมไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอมไม่ยอม ไม่ได้ไม่ได้
เชื่อมันได้
เอามาก่อน
โอ้โหเดี๋ยว
ต้องมี
เมื่อกี้เห็นองค์เดียว
เอา
เขาเยอะมากค่ะ
มันต้องเชื่อชัดเข้าใจป่ะของเหล่านี้บางทีมาละมาละอันนี้มาละมาละมาละอันนี้มาละ ท่านเนี่ยถ้าอันนี้ท่านเมตตาละมาละครับ ขอชมบารมีนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะเพราะว่าจะได้เชื่อมั่นตั้งมั่น แผ่เป็นรัศมีออกมารอบตัวนะครับถอยนิดนึงนะ
ขอชมบารมีขอชมบารมีขอชมบารมี
ชมบารมีนะ
มห ให้หน่อยได้ไหมครับ
ขอชมบารมีหน่อยค่ะ
มาละมาละมาละ เราจะเริ่มขึ้นมาละช่วงไหลละ
มันเริ่มไม่เป็นคนอ่ะทุกคน
อันนี้คือเขาอยู่ช่วงระหว่างเสียและไหลครับ นี่เขาเรียกว่าพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราคล้องพระ
อืม
มีแล้วอันนี้มีแล้ว มีแล้ว
ทุกคน
ที่จริงแล้วก็คือรัศมีที่เขาครอบนี่แหละครับ
มีรัศมีอยู่ข้างๆทัดนะคะทุกคน
มันมีอนุมานได้ว่าเป็นรัศมีที่ครอบอยู่นะแต่ว่าเครื่องมันทำงานได้แค่นี้ดังนั้นก็ให้พิจารณากันว่าการคล้องวัตถุมงคลเนี่ยไม่ใช่เอาพระอิฐพระปูนไปห้อยนะเราต้องนึกถึงระลึกถึงคุณบารมีของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยแต่กี้ไม่ระลึกถึงกูอยากจะเก่งพลัง
อืม
อืม
แล้วขอเส้นแต่นี่คืออ๋อ ไม่ได้แล้วเราต้อง
อืม
ขอชมบารมีทีท่านก็เมตตาแล้วตอนนี้มาแล้ว
ใหญ่นะใหญ่ ใหญ่ปะ
ตอนนี้มาแล้ว
มีเยอะไหมคะของทัดเพราะเขาใส่หลายองค์
เยอะ เยอะอยู่
อื
<laughs>
ม
อันนี้ก็ถ้าเกิด
เยอะจากในคอเลย
เอ๊ะถ้าสมมติวันหนึ่งผมไม่ได้ใส่พระแบบไม่มีพระใส่เงี้ยก็จะไม่มี
มันก็ดีกว่าไงถ้ามี ใช้คำว่าคนเราเองถ้าเราถ่อมใจลงเราจะน้อมนำบารมีของครูบาอาจารย์มาแต่ถ้าเราเก่งก็ตัวมึงคนเดียวเลย
อ๋อ อ๋อ อืม อืม
มึงเก่งเงี้ยมันก็ไป
อืม
แต่คือถ้าเกิดถอดพระก็ยังมีครูบาคอยคุ้มครองอยู่มะ
เลย มันขึ้นอยู่กับใจเราถ้าเราสื่อสารและอธิษฐานให้ท่านมาเมตตาวัตถุเป็นแค่สิ่งสมมุติ
อืม อืมครับ
แต่ถ้านึกถึงเนี่ยต่อให้วางอยู่ที่บ้านเขาก็มาจิตมันสามารถไม่มีเวลาไม่มีระยะทาง
อืม
ไปได้หมด เนี่ยอันนี้คือปกติมันต้องได้แค่นี้เท่านั้นครับ
ใช่ค่ะมันจะเป็นอย่างนี้
อ้าวขออีกทีขออีกที ทัดอีกทีนึงขออีกทีนึงโครงสร้างมันจะต้องขึ้นได้แค่โครงสร้างมนุษย์ขอชมบารมีหน่อย พยายามมาละนี่มาละ
โอ้โห
โอเค
เยอะมากค่ะชี
ครอบอันนี้เขาเรียกครอบเสียนละครอบตัวแล้วนะ
อื
โอเค
ม
ฝึกอีกหน่อยก็จะ มาละนี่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 
โอ้โหมาเต็มเลย
นี่แหละนี่แหละโอ้โหนี่
โอ้โห
นี่นี่โชว์ใหญ่เลยโชว์ใหญ่เลย
โอ
อาชีพโชว์พลังค่ะ
้
เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม
ค่ะ
อืม
เนี่ยครับ
โอ้โหเยอะมากมันไม่เป็นรูปคนแล้วอ่ะทุกคน
เนี่ยเชื่อมั่นได้ คือเราไปอนุมานว่าเป็นโครงสร้างมนุษย์ไม่ได้หรอกมันคือรัศมีที่แผ่ออกมาครอบตัวของคุณทัศน์เขาครับ
อืม อืม
ฉะนั้นให้เห็นนะวัตถุมงคลเป็นอย่างนี้
อืม
นะให้สวดมนต์แล้วก็เชิญครู
ศักดิ์สิทธิ์นะคะทุกคน
เชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าตัว
ช่วงนี้เพิ่งมาเริ่มสวดมนต์เอง
ของดีจริงของดีจริง
ผมเพิ่งมาเริ่มสวดมนต์ประมาณ เกือบเดือนก่อนๆเคยสวดตั้งแต่ตลอดเลยนะแล้วก็เหมือนหยุดไปประมาณปีสองปี
ครับ หลังจากนี้พอมีความรู้สึกเขาเรียกว่าอะไรตั้งมั่นมันจะเปลี่ยนไปพลังงานที่สวดมันจะเราเชื่อว่าไม่อยู่จริงเขาก็มานั่งรอกันแล้ว
อ๋อ อืมครับผม
เดี๋ยวหนูขอ ลอง
ต้องหาสเปซเขาครับต้องหาถ้าอย่างเงี้ย
อ๋อ
backdrop มันเป็น
อ๋อ
มันเปิดไปมันเป็นช่วง
ที่คุณไปท้าทายอำนาจเขาเหรอพลังเขาขนาดนี้คุณหยุดอยู่นี่ นี่คือท่านอาจารย์ของเรา
โอเค
โอเคครับคนก็วันนี้ ประมาณนี้นะ
ใช่
ถือว่าเป็นการเข้าสู่อีกจุดหนึ่งเลยนะ
นะ
สำหรับผมนะ
น้อยคนนักที่จะได้เห็นแต่พอได้เห็นแล้วก็ขอให้มันเป็นประโยชน์จริงๆ
อืม อืม
นะครับ
อืม
เราเองก็ไม่อยากเดินไปไหนมาไหนเป็นคนดูแล้วงมงายดูแล้ว
อืม
หลอกลวงเขา
ใช่หลายคนยังเชื่อเรื่องผีเลยนะคะทุกคนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีจริงนะคะ
พิสูจน์ขนาดนี้แล้วไม่เชื่อ ไม่รู้จะว่าไงละ
<laughs> ได้
ส่วนทางโลกวิทยาศาสตร์เขาจะว่ายังไงจะเป็นการ error หรืออะไรเราพิสูจน์จนสิ้นสงสัยแล้วอยู่ที่คุณเองว่าคุณจะเลือกว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อเทปนี้แปลกๆหน่อย
อืม <laughs>
ผมยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นยังไง
สุดจริงๆนะวันก็ต้องขอบคุณพี่น็อตด้วยนะครับผมขอบคุณ
ครับ
ใช่ขอบคุณมากเลยค่ะทำให้
มากครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูได้เห็นอีกมิติหนึ่ง
ใช่ ต้องขอบคุณตั้งแต่ที่มาช่วยทำเครื่องให้เราละ
ครับ
ใช่แล้วตอนนั้นเราหาคนทำเครื่องแบบยากมากคนจนมาเจอพี่น็อตขอบคุณพี่น็อตมากๆเลยนะคะ
นะ ใช่คือ
แล้วก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์นะคะ ทุกคนทำให้ทุกคนได้เห็นมุมมองต่างๆนะคะ แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะมีจริงนะทุกคนพระที่เราใส่เนี่ยคุ้มครองเรานะคะ
ต้องอย่าหมดศรัทธานะ
ใช่
ครับสำคัญนะแล้วต้องเปิดใจไว้
อย่าหมดศรัทธาที่จะทำความดีก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อาจุมาด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้ไปแล้วนะคะ
บาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ